สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 07:46 47 นาทีโดยประมาณนะครับ เล่นลูกกลิ้งครับ เล่นลูกกลิ้งเนี่ยผมกำลังอยากจะบอกว่า อย่างที่ผมเคยบอกเท้าความนิดนึงนะครับ ว่าเล่นท่วงท่าไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเล่นอย่างสม่ำเสมอสรีระของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอนครับ แล้วท่านใดที่มีความอ้วนอยู่ น้ำหนักยังไม่ balance กับส่วนสูงของตัวเอง ก็ควบคุมอาหารร่วมด้วยนะครับ การออกกำลังกายไม่ว่าจะเล่นลูกกลิ้งหรือออกกำลังกายในแต่ละท่วงท่าใดๆก็แล้วแต่นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นครับ หุ่นของท่านสรีระของท่านนะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีสุขภาพของท่านจะดีแน่นอนครับอ่ะมาเริ่มครับท่ายืนนะครับ ออกกำลังกายทุกวันนะครับ วันนี้ผมยังจะไม่ปูผ้า PU นะครับ เพราะว่าเหงื่อยังออกไม่เยอะนะครับ หลังจากวอร์มร่างกายทุกท่วงท่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มนะครับ หนึ่ง สอง ทำใหม่ๆเนี่ยมันจะฝืดๆเคืองๆนิดนึงครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อเรายังไม่คลายตัว ถ้าผ่านไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็จะดีขึ้นครับ 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ถ้าท่านปวดเอวนะครับ ก็ทำแบบนี้ครับ เพื่อที่จะคลาย การปวดหลังหรือปวดเอวได้ครับ สักระยะหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ